ใช่แล้วเขาเป็นคนตัวใหญ่มากแล้วเขาก็พยายามจะเงยขึ้นมาผมก็เข้าไปจ้วงช่วงนั้นเลยเขาไปกดหลายแผลอยู่
ทีแรกคือ
ก็คือคอเลย
คอเลย
ใช่ก็คือแทงชุบชุบชุบคอเนี่ยมัน4 รู 5 รู
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะกดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดที่ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
อยู่มาเนี่ยรอบใหม่เนี่ยนะเรายังไม่ขัดสนเดือดร้อน
ไม่ครับ
เท่ากับตอนนี้
ใช่ครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าตอนนั้นติดเล่นครับ
เรามาติดเล่นในช่วง3 ปี
ใช่เล่นการ
มาติดปีนี้
ใช่ตะกร้อแล้วก็มวยตู้ใช่เป็นหนี้เยอะ ก็มาได้เพื่อนคนนี้เนี่ยดึงเข้าผมเพิ่งรู้จักบ้านครั้งแรกก็ปี 49 ก็ได้เพื่อนผมเนี่ยดึงเข้ามาเข้าบ้านอยู่กันเป็นบ้านแล้วทีนี้
โอ้ก็จะบอกว่าอยู่คุกมารอบที่แล้ว จนมาอยู่อีก3 ปีรอบนี้เพิ่งมารู้จักระบบการอยู่กันแบบเป็นบ้าน
ใช่
ใช่ไหม
เมื่อก่อนอยู่ใครอยู่มันไม่มีบ้าน ก็จะอยู่เป็นกลุ่มบ้านอเมืองเฉยๆแบบแต่ไม่ได้ตั้งเป็นแก๊งเป็นหัวหน้าแก๊งไม่มีใช่
แต่ทีนี้คนนี้ละเข้ามาสู่ระบบความเป็นบ้านแล้ว
ชักชวนผมเข้าบ้านก็ไปเห็นเป็นโลโก้ร้อยลี้เนาะ ก็จับผมสักข้อมือ
KP
ใช่ใช่ KP นี่ครับโลโก้ของแท้ในบ้าน
ก็คือว่าถ้าใครเข้ามาอยู่เป็นสมาชิกบ้านนี้
ใช่ครับ
ต้องสักโลโก้นี้เลยที่ข้อมือ
ใช่จะต้อง
ถูกไหม
แทงโลโก้ร้อยลี้ทุกคน
แปลว่าอะไร KP
กำแพงเพชรครับพอผม รู้จักในบ้านรู้จักเพื่อนฝูงเยอะขึ้น
ครับ
ผมก็ยังซ้อมมวยอยู่ยังไม่เกเรแต่ระบบบ้านผมตอนเริ่มจะเปิดบ่อนแล้ว เริ่มจะปล่อยกู้ปล่อยชิปปล่อยรายวันอะไรทำนองเนี้ยก็จะมีลูกหนี้เยอะ ผมก็ต้องช่วยเพื่อนบ้าง พอหลังจากซ้อมมวยเสร็จ
เพราะเรามาอยู่บ้านเขาแล้วถูกไหม
ใช่กินกาแฟเป็นปี๊บใหญ่ๆกินด้วยกัน
เป็นปี๊บเลยนะ
กระแป๋งสี
ครับ
วันละหนึ่งกระแป๋ง กินด้วยกันก็ประมาณวันละ40-50 คน
โอ้โห
ใช่เริ่มอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ทีนี้ก็ปัญหาก็จะเริ่มมีขึ้นเรื่อยๆ
คนเยอะปัญหาเยอะ
ใช่
มันเป็นเรื่องปกติ
ใช่บ้านนู้นก็ไม่ค่อยถูกกับบ้านนี้ บ้านนี้ก็ไม่ค่อยถูกกับบ้านนู้นเพราะมันแย่งสัมปทานกัน
นอกจากตอนนั้นมีสัมปทานอะไรบ้าง
มีก็คือสัมปทานบ่อนไฮโลแล้วก็มีปล่อยชิปใน มวยตู้
ครับ
ใช่แล้วก็มีเปิดปล่อยกู้เล่นแชร์
อืม
แต่หลักๆก็คือผมจะเปิดบ่อนไฮโลกันเริ่มทำในบ่อนเริ่มมีรายได้แต่ละอาทิตย์ก็จะเวียนกันไปแต่ละบ้านบ้านเราลีทำ1อาทิตย์
ครับ อ่ะ
บ้านมังกรทำ1อาทิตย์
ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็คืออาทิตย์เนี่ยคือแค่เสาร์อาทิตย์ถูกไหม
ใช่ถูกต้องใช่
เป็นวันหยุดถูกไหม
ใช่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 ก็จะเวียนกันไปก็จะมีอยู่ประมาณ7-8บ้านเราได้ค่าชีพมาเนี่ยเราก็ต้องมาใช้จ่ายกินในบ้านเพราะคนในบ้านเยอะก็สมมติเราได้ค่าชีพมาจำนวน4,000-5,000เราก็ต้องมาใช้จ่ายในบ้านใช่
นั่นคือ2 วันอืม ครับ บ้านไหนจะเป็นยังไงการทำระบบแบบไหนเราไม่รู้แต่บ้านเราเป็นแบบนี้ถ
ไม่รู้ บ้านเราเป็นแบบนี้ใช่
ูกไหมถ้าได้มาปุ๊บก็จะเข้าบ้านหมดเลย
ต้องเข้าบ้านหมดเพราะบ้านก็จะแจงให้อีกทีว่าใครได้เท่าไหร่เท่าไหร่คือใช่
อ่าครับ
ใครมีน้องเอาไป
อืม
เลี้ยงน้องอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะจุนเจือกันไปฤทธิ์เป็นคนน้ำใจดีมาก
เพราะบ้านเราเนี่ยนะครับผม
ใช่เป็นคนน้ำใจดีแล้วก็ไม่ค่อยยอมใครแล้วก็ไม่ยอมให้ใครมากดขี่ด้วย
อืมแต่ก็ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ชอบละลานใคร
ใช่อยู่ <coughs> ไม่ฤทธิ์เทวฤทธิ์เต็มทวีไม่เคยละลานใครครับแล้วผมก็อยู่กันมาได้ประมาณ2
ถูกไหมอืม
ปีผมเหลือโทษอีกแค่6 เดือนทีนี้ปัญหามันเริ่มเกิดแล้ว บ้านอื่นแต่ละบ้านก็คือเพ่งเล็งมาที่บ้านร้อยลีแล้วว่าร้อยลีแม่งเดินแรงคือไม่ลงให้ใครไทยนี้เขาลงขันเลยทั้งทุกบ้านเลยมาปิดบ้านผมบ้านเดียวมาเลยมีทั้งเหล็กมีทั้งมีดมีทั้งไม้คือมาทั้งเรือนจำอ่ะมาลุมบ้านผมบ้านเดียว
อืม อืม อ่ะสมมุติมี7บ้านเนี่ยคือ6บ้านนี่รวมกันแล้ว
ใช่ มารวมกันเลยใช่
เหลือบ้านเราบ้านเดียวถูกไหม
ใช่ครับใช่โอ้โหปิดเทวฤทธิ์ปิดชุดผมปิดป๋าบอล มาลุมปิดพวกผมก็ไม่ได้ปะทะเพราะว่าปะทะไม่ได้
อ่าฮะ
เพราะเหล็กก็ไม่มีที่ตัวเลยตอนนั้นก็คือหน
อืม
ีตาย
อือฮึ
ต่างคนต่างไปไอ้บางคนก็โดนแทงบางคนก็โดนตีทำนองนี้ครับผบ.จับพวกผมขึ้นซอยหมดเลย50 คน
ทั้งบ้าน
ทั้งบ้านครับเอาบ้านผมขึ้นบ้านเดียวคือเขามองว่ามันเป็นบ้านที่มีปัญหาพอผมขึ้นปั๊บเด็กคนไหนที่ไม่ขึ้นนะบ้านอื่นมันจับลบโลโก้หมดเลย
โอ้โห หมายถึงที่เด็กที่อยู่บ้านเราเนี่ย
ก็คือ ใช่แล้วอยู่ข้างนอกข้างล่างอ่ะแล้วไม่ได้ขึ้นซอยกับพวกผมอ่ะ
อืม ครับ
มันจะจับแทงลบโลโก้หมด
ลบโลโก้ที่สักเนี่ยนะ
ใช่มันแทงกบเป็นสีดำเลย
โอ้โห
แล้วเด็กคนนั้นนะมันก็ไม่อยากลบใช่ไหมมันก็มาเจอผมมันก็ให้ดูผมก็เจ็บใจตั้งแต่แผลนั้นแล้ว
ครับ อ่า
ผมไม่เกเรใครแต่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกไม่ดีแล้ว
ถือว่าเป็นการหยาม
ใช่ มันก็หยามครับใช่แผลปลูกฝังแต่ละคนในบ้าน
อืม อ่าฮะแผลที่มาปิดบ้านเราละหนึ่งแผลที่มาลบโลโก้เด็กที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยอีกสองอืม
ไอ้บาง ใช่ใช่ สองแล้ว ครับแผลบ้านอื่นที่ขอไม่เอ่ยนามนะคือมาซาเวียคล้ายๆแบบมาเอาชีพบ้านผมไปประมาณเป็น100
ครับ
ฟอยอ่ะพอไปเก็บแล้วก็ไม่มีไม่ให้
อืม
ไม่จ่ายทำนองนี้แบบมองเราโบมองเราเป็นเด็ก
อืม อืมไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ใช่แล้วก็ดึงพวกพฤติการเข้าไปอยู่กับเขาด้วย
พฤติการไปอยู่กับเขาด้วยหมายถึง
ก็คือพวกอ่ะจะมีพวกเขาบินมีพวกอ่างทองมีพวกของไผ่ย้ายมาเขาก็จะดึงไปอยู่เป็นกลุ่มเขาหมด
ที่ย้ายมาในประเภทแบบว่าพวกแบบความผิด
พฤติการใช่ความผิด
พวกเกเรเกเร
ใช่
ที่เรือนจำอื่นไหลมาเนี่ยมาตกที่กำแพงเพชรเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
พวกเขาก็พยายามจะรับไปอยู่กับเขา
อยู่เขา
สร้างกองกำลัง
ช่างกองกำลังคือพวกนี้เข้ามาเป็นสายซามูหมดแล้วทีนี้เขาก็เหมือนปั่นประสาทไดหัวว่าไอ้นี่ไม่ดีไอ้นู่นไม่ดีทำนองนี้
อืม ครับ
แต่จริงๆแล้วนะผมเขาไม่มีอะไรกันเลยพอพวกผมขังอยู่ชุดแรกขังได้ประมาณ3 เดือนเด็กบางคนก็ขอย้ายเด็กบางคนก็ลบโลโก้ผมก็ตัดสินใจชวนกันจำแนกลงมาหมดเลยคือไปเจอผบ.เขาเปลี่ยนยุคอีกยุคนึงละ
อ่าเปลี่ยนผบ.คนใหม่
ใช่ ใช่มาเป็นผบ.ยักษ์เลยย้ายมาจากตากใช่ผบ.คนนี้ก็เป็นหัวรุนแรงมากเขาก็บอกว่ากูอยากเห็นเสือตีกันกูจะปล่อยแม่งให้หมดกูจะจำแนกเลย
อ่าฮะ ลองของ
ลองของเลยว่ามันจะจริงหรือเปล่าทำนองนี้ใช่ครับ
ซึ่งแสดงว่าเขาก็เป็นคนที่นิสัยเนี่ยเป็นคนนักเลงเป็นคนที่แบบว่าใจนี่คือว่าได้อ่ะ
ใช่ รักนักเลงเขาไม่รักนายอ่ะ
อืม
ใช่เขาบีบพวกนายแต่เขาผ่อนคลายพวกผู้ต้องขังแล้วทีนี้ผมก็จำแนกลงซอยมา
ในการจำแนกนี่คือเราเขียนเสนอไปหรือ
ใช่ผมเสนอหมดทุกคนเลยแต่เขาอนุมัติให้แค่30กว่าคนก็จะมีผม7คนที่ยังไม่ได้จำแนกอีกเขาจำแนกเด็กๆที่ว่าเด็กน้อยเอาลงหมด
อ่า
เอาลงเข้าห้องกระจายไปห้องอื่น
ก็แสดงว่าเขาศึกษาแล้วว่าข้างบนที่อยู่ขังคาซอยเนี่ยใครที่แบบเป็นแกนนำใครเป็นหัวหัวใครเป็นพ่อบ้านเอาที่แบบว่าพวกลูกบ้านอะไรเงี้ยก็จะเอาลงมาก่อนได้
ใช่ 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 ใช่เอาลงมาก่อนก็จะเหลือพวกผมเหลือพวกหมาบอลเหลืออะไรพวกนี้คือเอาไว้ก่อนผบ.ยักษ์เขาย้ายมาแล้วชุดบ้านอื่นเนี่ยที่เขาขังอยู่นี่คือเขาก็ยังไม่เอาลงเหมือนกันนะเขาจะรอปล่อยทีเดียวผ่านไปได้2
ครับ
เดือนก็มีจำแนกอีกก็มีรายชื่อผมจำแนกหมดเลยสมัยนั้นพวกผมก็ใช่ไหมผมก็ต้องเตรียม
อือฮึ
จำแนกคือก็ต้องติดทุกตัวติดทุกคน
ติดทุกคนติดทุกตัวหมายถึง
ติดใช่ติดเหล็กคนละ2 เล่มทุกคนเลยใช่ใส่เสื้อเก็ตฟิล์มผ้าพันมือก็เดินจำแนกใช่แต่ผบ.ยักษ์เขาก็เคยไล่จู่โจมก่อน
อืม
หน้าห้องจำแนกเหล็กเป็นกระสอบนี่เลย
โอ้โห
ทุกบ้าน สมัยนั้นเหล็กเป็นกระสอบ
ก็คือว่าจู่โจมพระพวกข้างล่างก่อนเลยถูกไหมตามจุดข้างล่าง
ก็ ชุดที่ลงจำแนกเลยแดน4แดน3แดนอะไรที่มารวมกันที่แดนกลางคือจะต้องจู่โจมเอาพวกผู้ช่วยเหลือเข้าจู่โจมยึดเหล็ก
ครับ ก็เหมือนว่าเขารู้แหละ
เขารู้ว่า
ว่าไอ้พวกเนี้ยลงมาพร้อมมันต้องมีอาวุธด้วย
ใช่จริงๆวันนั้นผมก็จะใส่เลย
มีความตั้งใจมีเราคิดมาแล้วว่า
คิดมาแล้วว่าคือเราก็ไม่ยอมเราก็เพราะว่ามึงขับไล่กูก่อนมึงบีบกูก่อนอะไรทำนองนี้เราก็ใช่เราต้องเอาแล้วชั่วโมงนั้น
อือฮึอือฮึ อือฮึ อือเราคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่พอจำแนกเสร็จปุ๊บชุดผมเข้าแดน5แล้วตอนเที่ยงมันมีคล้ายๆแบบพวกแมงวีแมงวันนะกระซิบมาว่าเดี๋ยวจะมีแทงกันที่แดน3ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นพวกผมหรือเปล่าไง
อืม
ใช่ผมก็ติดออกมาอีกมานั่งแดน3ใส่เสื้อฟิล์มนั่งรอแต่ปรากฏว่าเป็นบ้านอื่นแทงกัน
อืมครับ
แต่ไม่ใช่กับบ้านผมนะมันก็ยังไม่มายุ่งพออยู่มาอยู่มาผมทำบ่อนอีก
ทีนี้เราลงมาเนี่ยกลับมาทำเหมือนเดิมถูกไหมแล้วจำนวนประชากรที่เราของเราในบ้านเราเนี่ยตอนนี้คือเหลือกี่คนละ
กลับทำเหมือนเดิมใช่ พวกลบโลโก้ก็คือแทงใหม่แล้วก็ยืนขึ้นมาอีกเขาก็บีบใหญ่เลยทีนี้
อืม
สั่งไอ้ซามูที่อื่นมาทรงไม่ดีกับพวกเรา ก็คือเรา
เหมือนจะคล้ายๆส่งมาซื้อเรื่องส่งมาหาเรื่อง
ใช่มาติดกับเราเลยใช่ตลอดเลยผมก็เก็บผมจะทำมาหากินไงผมกะไม่อยากจะมีเรื่องใครเขาแล้วผมก็ยืนหลักกับพ่อบ้านเช้าวันนั้นน่ะก็คือผมไปคุยแล้วบนห้องนะว่าพรุ่งนี้ผมรับนะศพนั้นผมรับเองไอ้หน้าลายคนเพื่อนผมว่าผมก็รับเองเหมือนกันใครที่จะไปกับผมอ่ะมันก็โยนสมุดให้เล่มนึงอ้าวเขียนชื่อไปเลยเพื่อนใครจะไปกับผมจริงๆนะเขียนชื่อเลย
โดยตลอดเลย อืม คือที่ทำอย่างเงี้ยคือหมายถึงอะไรฮะในการที่โยนสมุดไปแล้วจดชื่อลงมาเนี่ย
ก็ คือเราประชุมกันแล้วว่าพรุ่งนี้นะเราจะต้องแบบว่างานใหญ่แล้ว
อืม
ง่ายๆศพสองศพเนี่ยผมจะรับกันคนละศพ
พูดเนี่ยเรากะว่าต้องเป็นศพแน่
ใช่ตกกลางคืนเนี่ยพ่อบ้านผมมันก็ควักมีดอีเหรียญออกมามีดหัวตัดเล่มนึงแล้วก็มีดอีเหรียญเล่มนึง
มีดอีเหลียนนะ
มีดอีเหรียญเลยแบบต่อด้ำ
ที่ภาษาภาคกลางนี่เขาเรียกว่าเคียวอะนะ
ไม่ใช่เป็นมีดตัดอ้อยเลยมีดอีเหรียญตัดอ้อยเลยครับ
ก็คือว่าเหมือนวงพระจันทร์นิดเดียวอะถูกไหม
พอเห็นมีดเป็นเหรียญปุ๊บถามว่าใครรับมีดเป็นมั่งแล้วบอกผมเคยตัดอ้อยนะเพื่อนเดี๋ยวผมรับให้
อืม
ก็เอามีดเอาหินมันรับ
อืมตอนนั้นคือที่รับนี่อยู่ที่ไหน
คืออยู่ในห้อง
ในห้องนะห้องนอนนะ
กลางคืน ใช่
อืม อืม
เหล็กก็จะมีคนคนละตัวแล้วช่วงนั้นอีช่วงที่ผมกักตัวอยู่แดนสี่ผมก็ลักกระบวยหลวงไว้
อืม
กระบวยตักข้าวหลวงเนี่ยผมลักเก็บไว้บนหลังคาบนฝ้าเงี้ย
อ่าฮะ ครับ
ผมมาแกะฝ้าออกแล้วก็เอากระบวยเก็บเอาเก็บปุ๊บผมก็เอาไปตัดเป็นปากฉลามให้มันยาวประมาณขนาดนี้
อืม คล้ายๆเป็นเหล็กคุชชาร์ปอ่ะ
ส่วนผมก็จะเอาเหล็กหูชิงช้ายาวๆประมาณขนาดนี้ใส่เอาสบายแทงวันละนิดวันละหน่อยให้มันเป็นได้สองคมแบบ
อืม อื
ใช่ใช่
มอืม
เหล็กตัวนี้ก็จะติดตัวผมตลอดแล้วก็พร้อมกระบวยข้าวอีกหนึ่งอันผมก็ลงชื่อเลยเพื่อนปึ๊บปึ๊บเอาแค่นั้นเองนายก็มีบุญคุณกับเราไหมเพื่อน
ครับ อืม อ่าอืม
เราติดแค่นั้นน่ะใครจะลงไม่ลงไม่รู้
ครับ อืม
น้องผมก็ไม่ให้ลงนะทีแรกผมไม่ต้องลงน้องอ่ะคือก็จะมีลงอยู่ประมาณ
อืม
7-8 คน
อืมที่ลงนามไว้ในสมุดนะ
ใช่ ใช่ก็จะมีชุดผมป๋าบอลพวกเนี้ยจะลงกันไป
ครับ อืม
ก็คือว่าเราติดให้เพื่อนคือว่าแผลนี้เราก็
ครับ
ยันดีกาเลยดีกว่า
คือตอนนั้นเราเหลือนี่คือโทษนี่เรา
6 เดือน
จะกลับบ้านแล้วนะ
จะกลับแล้วครับจะทำอภัยจะทำโทษแล้ว
คือความคิดนั้นเราไม่มีเอะหรือว่าไม่มีอะไรที่แบบว่าสะกิดใจเราหน่อยว่าเฮ้ยเฮียกูจะปล่อยแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ มันก็มีนะผมก็คิดนะคิดถึงแม่อยู่นั้นก็คืออยากจะปล่อยตัวแหละ
ครับ ครับ
ใช่ช่วงที่ผมจะปล่อย6 เดือนก่อนที่จะเกิดคดี2 วันทีมชาติเขามีใบเรียกตัวผมเลย ติดทีมชาติแล้วด้วยตอนนั้น
ติดทีมชาติแล้วด้วย
ใช่ทีมชาติชุดซีทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยเขามีใบหนังสือตกมาเรียกผมเข้าติดทีมชาติ
ครับ
ใช่แล้วเพื่อนทุกคนของผมไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านแล้วก็เพื่อนในบ้านทุกคนเนี่ยอยากให้ผมไปต่อยทีมชาติ
อืม
เพื่อสร้างชื่อเสียงให้คนในบ้าน
อือฮึ
ใช่แล้วทีนี้ผมมาขึ้นห้องมา
อือฮึ
ใช่ขึ้นห้องมาแล้วทีนี้ผมก็อาสารับมีดให้เพื่อนใช่
อือฮึครับ
ใช่ผมก็ไปรับนั่งรับมีดคิดไปคิดมาคิดไปคิดมาเพื่อนผมก็บอกตลอดว่าไม่ให้ไป
อืมคือไม่อยากให้เราไป
คือไม่ อยากให้เราไปทำด้วยกับงานอย่างนี้แต่ผมมาคิดไปคิดมาคิดไปขึ้นมาแผลที่เขาเคยแบบว่าเคยถุยน้ำลายผ่านหน้าเราอะไรเงี้ยมันหลายช็อตใช่
อือฮึ มีแผลอะไรบ้างที่คิดว่า
ก็คือ
คือเราตัดสินใจที่ทิ้ง อนาคตกับทีมชาติที่เราจะได้ไปสร้างชื่อเสียงนะ
ใช่
กับการที่จะได้รับอิสรภาพอีก6 เดือน
ใช่
ที่เราจะต้องไปกับมีเรื่องกับเพื่อนเนี่ย
ครับ
คือแผลนั้นมันต้องมีอะไรเยอะถึงขนาดที่เราต้องตัดสินใจที่จะไปงานนี้กับเพื่อน
ใช่ก็มี
คือมีอะไรบ้างฮะ
อยู่วันหนึ่งเขามาเล่นในบ่อน
อืม
เขามากู้ชิปไปเยอะเป็นร้อยฟอยแล้วทีนี้เขาออกลูกเบียร์
อืม
ไปทวงสองรอบไม่จ่าย
เราเป็นคนไปทวงเอง
ใช่ผมเป็นคนไปทวงเองไปทวงเขาทวงแบบดีๆนะบอกพี่ครับ
ครับ
วันนี้พี่มีกาแฟผมกี่ฟอยเขาบอกยังไม่มีก็คือยังไม่มีบทสรุปให้ผม
ครับ
ผมจะได้หรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้ผมก็เดินเข้าไปใกล้ๆเขาอีกว่าพี่
อืม
กาแฟผมจะได้เปล่าวันนี้เขาบอกพรุ่งนี้มึงได้แน่ยังไงมึงก็ได้พอผมเดินหันหลังเขาก็ถุยลูกหมา
ถุยเลยเหรอ
ถุยลูกหมาใช่
การถมน้ำลายและคำว่าลูกหมาเนี่ยคือไล่หลังที่เราหันหลังได้แป๊บเดียวถูกไหม
ถูกต้องแล้วผมก็หยุด
มันก็คือหมายถึงเราเนี่ยแหละที่เขาทำกริยาแบบนี้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับแล้วผมก็หยุดแล้วผมหันไปมองประมาณสัก2
ถูกไหม โอ้โห
วิผมก็เดินกลับผมเดินกลับมาผมไม่ได้บอกใครเลยผมไม่ได้บอกคนในบ้านนะผมแบบไหนใช่
ว่าผมโดนอะไรมาแบบไหน
ใช่เพราะผมคนไปเก็บผมเจออะไรมาบ้างผมไม่เคยบอกใครเลย
อืม อื
ใช่นอกจากพ่อบ้านคนเดียวก็ไปแจ้งให้ฝั่งบนห้องว่าแบบนี้แบบนี้นะ
อนะ อือ
ไปทวงแล้วเขามีลักษณะแบบนี้งี้แต่พ่อบ้านก็ไม่พูดอะไรเลยคือนิ่ง
ในการที่เรารับความคมของอีเหรียญไปแล้วความคิดเนี้ยในการกระทำที่เขาทำกับเราแบบเนี้ยทำให้เราตัดสินใจได้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ผมตัดสินใจเลยว่าผมคิดจะไม่ไปแล้วทีมชาติ ใช่เพราะว่ามันอยู่ในใจผมผมคาใจ
ครับแล้วบวกกับแผลอะไรหลายๆอย่างที่ตอนนั้นปิดเราไปด้วยภาษาคุกคือบีบเราเองถูกไหม
คือว่า ใช่ บีบ บีบไม่ให้ผมทำมาหากินกันได้เลยใช่ครับ
ถูกไหม พอหลังจากนั้นคือเราตัดสินใจที่ทีมชาติไม่เอาแล้ว
ก็คือเพื่อนผมเนี่ยบอกนะว่าอัตราโทษเท่านั้นเท่านี้เลยคือว่าเพื่อนจะออกแล้วเพื่อนไม่ต้องเข้ามายุ่งเพราะเพื่อนปล่อยตัวดีฝ่าอนาคตเพื่อนยังอีกไกล
คือทุกสิ่งทุกอย่างเราคิดไว้เลย
ใช่ครับผม
ในกลุ่มเราถูกไหม
ถูกต้องครับ
ทุกคนรับรู้หมด
รับรู้หมดครับ
โอ้ย
ไอ้พวกที่ลบชื่อในกระดาษก็เยอะครับ
อือหือ
ลงไป40คนนี้แรก
อือ
เหลืออยู่ประมาณ7-8คน
โอ้โหนี่นะพอรับรู้ถึงโทษถึงจะต้องโดนอะไรบ้าง
ใช่ ใช่
ทุกคนที่ลงชื่อไปลบชื่อแทบทั้งนั้นเลยเหลืออยู่7คน8 คน
ใช่ ใช่ ป๋าบอลนี่ลบชื่อผมออกไปเลยคนที่สองลบชื่อออกผมก็ไปเขียนอีก
อืม
ต่อไปอีกหลังจบฝนมีดเสร็จผมกลับไปเขียนอีกรอบนึงแล้วผมก็นอนคุมโปงเลย
อ่า อ่ะทีนี้เหตุการณ์วันนั้นวันที่เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
ใช่ วันที่28 ธันวาคม 51ผมจำได้เป็นเวลา7
โอ้โห
โมงเช้าไขห้อง ผมก็ได้ติดเหล็กออกมา2ตัวครับซ้ายขวาเลย
ครับ
พาน้องๆในบ้านเดินไปกินข้าวที่โรงเลี้ยงส่วนพ่อบ้านผมเทวีเต็มทวีนี่ก็ถืออุ้มที่นอนเดินนำตูดไปให้เด็กอุ้มที่นอนไป
อืม อืม
เอามีดเหรียญเสียบด้านในไป
อืม
คือไม่ให้เห็นเหล็กอีก 7-8 เล่มพอเอาใช่พอเอาไปเทกองแล้วก็พร้อมเปิดเลยผมเดินไปถึงใต้กกคูนบ้านผมจะอยู่ในใต้กกคูนต้นคูนใหญ่ผมจะนั่งกินกาแฟตรงนั้นแต่วันนั้นน่ะปกติทุกวันน่ะคนจะนั่งอยู่เยอะ
อยู่ในที่นอนอืม อืม
ตอนนั่งอยู่ประมาณ 40-50 คนแต่วันนั้นนะเช้าวันอาทิตย์วันที่28 ธันวาคม 51เนี่ยเหลืออยู่ประมาณ มีอยู่10 คนจริงๆแล้วบ้านอื่นแต่ละจุดอ่ะเป็น100 200 คนเลยคือแน่นตึ๊บ
ตามจุดนั้นคือเขาใช้ชีวิตกันปกติ
ไม่ปกติครับคือเขาก็เตรียมเหมือนกันเขาไม่รู้ว่าเราจะไปลงบ้านไหน เพราะข่าวไม่ได้รั่วว่าจะไปปิดบ้านไหนอย่างนี้
ครับ
ผมก็ไม่บอกใคร
แต่เขามองมาปฏิกิริยาบ้านเราเนี่ยต้องมีเรื่องแน่ต้องเอาบ้านไหนแน่นอนแต่ละบ้านบ้านนั้นนะก็เลยเตรียมตัวที่จะตั้งรับว่าบ้านเราจะไปทำใคร
เขารู้แล้วว่าต้องมีแน่ ครับแต่ผบ.รู้ผบ.ตั้งกล้องไว้หมดแล้วเอาเจ้าหน้าที่ถ่ายบนการศึกษาถ่ายฝ่ายควบคุมถ่ายที่แดนศุลกรรมคือวันนั้นผมก็ใส่เสื้อกล้ามสีขาวกางเกงจมูกสีดำรองเท้าผ้าใบมัดหูแน่นเลยพร้อมผ้าพันมืออีกหนึ่งอันวันนั้นผมก็ไปทรงเต็มเลยจริงๆไม่ได้ตั้งใจที่จะไปแทงใครเลยแต่ตอนเช้าตอนที่ผมเดินผ่านหน้าซุ้มเขาเนี่ยก็ยังมีคำเดิมอยู่ถุยไอ้ลูกหมาอีตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นจุดหัวใจผมเลยคือว่าผมยังไงวันนี้ผมจะไม่ถอยใครแม้แต่ก้าวเดียวถ้าใครไม่เข้ามาหาผมก่อนผมจะไม่แทงถือยกมีดขึ้นเลยฆ่ามันให้หมดใครไม่เกี่ยวถอยไป ใช่ชูมีด
ตะโกนลั่นเลยนะ
ใช่ชูมีดที่เหลือนขึ้นฟ้าอย่างนี้เลย
โอ้โหแล้วก็
พอเดินเข้าไปผมก็ชี้หน้าเอาตูดเหล็กชี้เอาด้านคมเข้านี่ผมก็เดินเข้าไปชี้แบบว่า
อ่ะฮะ
เอาใครไม่เกี่ยวถอยไปผมก็โดนกีตาร์ตีนี่เลย
โอ้โห ในขณะที่เราพูดเนี่ยไปใครไม่เกี่ยวถอยไปมึงไปไม่เกี่ยวถอยไปช่วงที่เราพูดนี่คือกีตาร์เข้ามาที่หัวแล้วปั้ง
ใช่ครับใช่ มาแล้วครับเลือดเต็มเลยเต็มหัวเลย
โอ้โห
ใช่โดนแล้วผมก็ทรุดร่วงลงไปผมก็ดันตัวเองขึ้นมาผมก็ปี่เข้าไปเลยชั่วโมงนั้นก็คือหน้ามืดแล้วใช่
เลือดขึ้นคือขึ้นหน้าหมดแล้วอะ
ใช่ผมก็เดินเข้าไปเขาก็เอาลูกน้องบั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 งเขาก็ผลักออก
โจทย์เราเป้าหมายเราเนี่ยนะเอาลูกน้องเขามาบัง
เป้าหมายใช่ ใช่ผมก็เปิดทางแหลมออกเลยผลักออกเขาก็แทงเขานี่เลย
ช่วงขณะที่เราผลักคนที่เขากันออกเนี่ยเขาแทงสวนขึ้นออกมาเลยเข้ามาตรงนี้ฟึบและโดนด้วย
ก็ใช่ใช่ ใช่ ใช่โดนครับโดน
โอ้โหนี่นะปึ๊บเข้าที่นี่
เนี่ย ใช่ผมก็ปัดครับ ผมก็ปัดมันก็แบบเหมือนปกรีดเนื้อเราออกไป
ครับ
มันเป็นเหล็กสองคมปัดผมก็ปัดออกไปเสร็จปุ๊บก็มุ่งเข้าไปเขาหันหลังพอดีเขาก็ล้มพอเขาล้มไปมือเขาหัก
ครับ เขาล้มจากสาเหตุ
ก็คือเขาแบบทุรนทุรายไงแบบไม่มีเกาะกำบังตรงนั้นแล้วคือเขาก็ล้มจากรางน้ำหน้าก็คว่ำลงไปทางด้านนี้ก็มือก็ไปทับพื้นหัก
มือมันเสียหลัก
ใช่ใช่
แล้วก็ทำให้หัก
ใช่แล้วเขาเป็นคนตัวใหญ่มากแล้วเขาก็พยายามจะเงยขึ้นมาผมก็เข้าไปจ้วงช่วงนั้นเลยเขาไปกดหลายแผลอยู่
ทีแรกคือ
ก็คือคอเลย
คอเลย
ใช่ก็คือแทงชุบชุบชุบคอเนี่ยมัน4 รู 5 รู
โอ้โห
ใช่ใช่แล้วที่ไอ้คู่คดีก็เอามีดฟันเขานี่ฟันนี่เลยใช่เข้าไปเลยคือเข้าไปเลย
เข้าข้างหน้านะ ที่บอกว่าอีเหรียญนะเข้านี่เลย
ใช่เข้า ใช่เข้าแล้วก็ปากเขาก็ห้อยลงมาเขามือปิดอย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็ที่เหลือเขาก็จามช่วงบน
หลังจากนั้นคือพ่อบ้านเราก็ฟันเข้าไปอีก
ก็ สับเลย ฟันเลยเขาพยายามจิกหัวจะดึงหัวแต่ทีนี้เขาไปตัด skinhead ใช่แต่วันเสาร์ก็ตัดรองทรงอยู่
ซึ่งสามารถจิกได้แต่วันเกิดเหตุกลายเป็นทรง
ขาดเลย
skinhead
ถูกต้อง
ก็เลยไม่สามารถที่จะจิกหัวเขาได้
ใช่
แล้วทำยังไง
ก็ ฟันกลางหัวด้ามเหรียญหักแล้วก็เลยเขาก็เลยเอาตีนเหยียบแล้วก็ดึงมีดออกมาแล้วก็ผมถอยถอยค่อยๆถอยกูออกพวกผมมาเก็บเหล็กก็เดิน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 ออก
ครับ
เจ้าหน้าที่เข้ามาระงับเหตุช่วงนั้นพอดีระงับเหตุผมก็ขึ้นบนหลังคาศูนย์กรรมไปยืนกันอยู่มัน8 คน 9 คน
อืม
ไอ้บ้างก็โยนเหล็กออกนอกเรือนจำก็มีไอ้บ้างก็เอามีดที่เหรียญซุกไว้ใต้ไอ้กระเบื้องบนศูนย์กรรมเจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุไอ้คนลงคาไอ้บนหลังคาลงมาก็เอาปืนคล้ายปืนแก๊สปืนอะไรจะเข้าไปจะขู่ให้เราลงมาเราก็บอกว่าเคลียร์ช่วงล่างก่อนดีกว่าผมลงแน่บอก
ครับ อือฮึ ซึ่งตอนนั้นข้างล่างก็เริ่มมาชุลมุนแล้วคือพวกเขาก็คือมาที่จะไอ้นี่เราแล้วถูกไหมแต่เราอยู่ข้างบนหลังคา
ใช่ ใช่ใช่ เขาก็เอาโต๊ะไปต่อยผมลงมากันลงมาผมก็นอนคว่ำหน้าล็อกกุญแจมือพาไปฝ่ายควบคุมจับไอ้พวกที่รู้มั่งไม่รู้มั่งก็คือเอาจับมารวมกันเหลือเป็น18
อืม
คนแต่ไอ้พวกที่เข้าไปทำจริงมันก็อยู่4 คนก็คือจับพ่วงไปด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เอาไปฝ่ายควบคุมก็ไปตีตวนใส่ตวน8
อือฮึ
โลเลยนะพอขึ้นขังซอย4/1 18 คนซึ่งปกติมันอยู่ไม่ได้18 คนแต่เขาก็อัดพัดลมตัวเดียวอัดร้อนหน้าร้อนด้วยลำบาก
โอ้โห แล้วการนอนล่ะนอนยังไงอ่ะ
ก็คือนอนไขว้ขาไขว้กันแบบเหยียบไข่เลย
โอ้โห
ใช่ ถ้าใครลุกนี่ไม่มี
สลับฟันปลาไปอย่างนี้เลยนะอือฮึ
สลับฟันปลาเลยใช่ไฟ
นอนไม่ได้ก็ต้องนอนอ่ะ
ก็ต้องนอนครับต้องนอนขังกันอยู่1
อืม
ปี 8 เดือน1 ปี 8 เดือนในการขัง
อืม
แล้วก็ใส่ตัวรวมแล้ว1 ปี 8 เดือน
18คนนี่ใส่ทุกคนเลย
ทุกคนแล้วก็มาถอดพอผ่านไปได้ประมาณ1
อืม
ปี 2 เดือนแล้วก็มาถอดตัวใหญ่ออก
ครับ
ให้มาใส่ตัวเล็ก
อืม
มาตัวเครื่องบรรณาการจะมีเล็กใหญ่ใช่ไหมตัวสารให้ใส่ธรรมดาแล้วก็ช่วงขังซอยก็จะมีพวกน้องๆเขาที่อยู่ในบ้านอะไรเงี้ยใช่ผมก็นอนอยู่ช่วงประมาณนัก6 โมงเช้า7 โมงเขาจะไขเรือนอื่นลงใช่ป่ะแต่เรือนผมเขาจะไม่ไขออกผมก็ได้กลิ่นไงเพื่อนเราขี้อยู่ในบล็อกใช่ป่ะเราบอกเฮ้ยเฉงเพื่อนโกกหน่อยดินี่นอนใกล้ใช่ป่ะนี่เหม็นนะเพื่อน
อือฮึ อืม อืม อืม
ไอ้เฉงก็เด้งเลยบอกเฮ้ยนี่ไม่ได้ขี้นะเว้ย
อืม
นี่เพิ่งเยี่ยวอยู่เลยเอาแล้วกลิ่นอะไรวะเพื่อนก็หันไปตรงหน้าประตูโอ้โหขี้เต็มหัวไอ้หนุ่มปากดำเลย
โอ้โห
แม่งเอาขี้มาขว้าง
มาฟาง
ใช่ที่โกซามูเอาขี้มาขว้างโอ้โหผม
ก็คือวิ่งมาหน้าห้องปุ๊บแล้วก็ฟางปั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 งเข้ามาในห้อง
ถูกต้องครับ
โอ้โห
มันก็มีตะข่ายเล็กๆรูประมาณขนาดนี้
อะฮะ
มันก็ปิ้นเข้ามาในที่นอนคือขี้เปื้อนที่นอนหมด
อืม โอ้โหกระเด็นกระดอนโดนทั่วไปหมด
ใช่แล้วห้องเป็นห้องทึบเล็กๆเหม็นผู้แดนก็เดินมาเข้ามาไขประตูให้ล้างให้อะไรให้
อืม อืม อืม
แล้วก็หาตะข่ายมาปิดกันเขาบอกกันต่อน
อืมกันต่อนหมายถึง
กันต่อนขี้มันจะเข้าไปในห้อง
โอ
ทำนองนี้
้
ก็ผมก็ทนเก็บความรู้สึกนี้มานานมากเก็บมานาน
ครับ มาบ่อยไหมขี้
ก็มา2 รอบนะ
สองรอบ
ใช่อีรอบแรกผมเดินออกกำลังกายข้างนอกข้างล่าง
ครับ
แกล้งเดินเดินเดินผ่านมาแล้วก็ขว้างมาตรงพื้นไม่เป็นไรผมไม่เคยตะโกนด่าแม้แต่คำเดียวนะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่เคยออกจากปากพวกผมเลย
อืม
ไม่เป็นไรขว้างไปขว้างไปแล้วตอนนั้นผมในชั้นผมมากเขาเลย
อืม
ก่อนที่ผมจะเกมเนี่ยผมชั้นเยี่ยมแล้วก็เรื่องผ่านไป6 เดือนแล้วเรื่องตก
เอาละ
ตัดชั้นจากชั้นเยี่ยมลงมาเร็วมากเลย
ทีนี้ในการกระทำแบบนี้ก็โดนฟ้องในคดีตอนแรกคือคดี
ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน ใช่โดนไต่ตองด้วยก็ขึ้นศาลปกติพอขังมาได้ปี8
อืม
เดือนผมก็ลงจำแนกได้เวลาลงละก็ลงมาถอดตัวใช้ชีวิตปกติ
อืม อืม
แต่พวกผมเนี่ยต้องถูกล็อกล้อไปที่แดน5คือเป็นแดนที่แบบว่าเหมือนแดนคือแดนแรกรับอ่ะ
ครับ
ให้ผมไปอยู่แดนนั้น
อืม
ไปทำโยธาอยู่ตรงนั้นไม่ให้จำแนกเข้ากองงานเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยคือเอากระบวยเขาไปทำเหล็ก
อืม
เอาหูชิงช้าทำบ้านชิงช้าเอาไปทำเหล็กอะไรคือพวกผมเป็นบุคคลที่อันตรายก็คือไม่ให้จำแนกเข้ากองงานเลยผมก็อยู่มาอยู่มาอยู่มาจนเจ้าแล้วนิ่งนิ่งนิ่งมาจนเจ้าหน้าที่เขาไว้วางใจทีนี้ก็เปิดบ่อนสัมปทานในแดน5กันอีกอะไรอีกทำบ่อน
อืมในเมื่ออยู่แดนห้าปุ๊บก็สร้างแลนด์มาร์คที่นี่เลยสร้างทำบ่อนที่นี่เลย
ใช่ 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 ทำบ่อนเลย
เซ็นทราบกันแล้วว่าได้มีการทำดำเนินคดีต่อคดีในเรื่องคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาถูกไหม
ใช่ ใช่เอานักข่าวเข้ามาก่อนตอนเย็นครับ
นักข่าวเข้ามาด้วย
เอานักข่าวเข้ามาหรือเป็นคมชัดลึกพวกเดลินิวเนี่ยเข้ามาทำข่าวว่าฆ่ากันตรงนี้ตรงนี้
ทำแผนประกอบเหมือนข้างนอกเลยถูกไหม
ถูกต้องครับเอาตำรวจเข้ามาเป็น10 คนใช่เอามาชี้ทำแผนแล้วก็เอาหลักฐานกล้องที่วงจรจับผมได้ทุกช็อตเนี่ยผมดิ้นไม่หลุดคือผมติดกล้องทุกช็อตเลย3 ตัวนี้ติดกล้องผมติดหมดเลยเถียงไม่ออกคือสู้ไม่ได้แต่ผมก็สู้ไปงั้นคือผมสู้แค่ไต่ตองผมไม่ได้ไต่ตองผมไม่ได้วางแผนผมแค่ประชันหน้าตรงนั้น
อือฮึ อืม อือฮึ
ผมก็สู้ไต่ตองหลุด
ตู้ไต่ตองหลุดอืม
ใช่ไต่ตองหลุดแล้วก็ศาลยกมา33 ปีลด1 ใน 3ก็เหลือ17 ปี9 เดือน 10 วัน
อืม
ชั้นต้นนะ
อืมครับชั้นต้นแล้วหลังจากนั้นสู้อีก
ชั้นอุ ใช่คู่คดีเนี่ยปฐมพงษ์อยู่ยืนเนี่ยป๋าบอลก็ให้สู้อีกเพราะป๋าบอลก็แพ้ตอนแรกป๋าบอลมายกชั้นอุทธรณ์
แต่เราเนี่ยนี่เนี่ยนะผมบอกว่าในจุดนี้คือจากโทษ6 เดือนจะปล่อยแล้วแล้วมาก่อเหตุนี้เกิดขึ้นแล้วก็มาสู้คดีในชั้นอุทธรณ์เป็นไงฮะผลการตัดสินของเรา
ใช่ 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 ก็ ศาลอุทธรณ์ได้เปิดใบคำพิพากษาก็คืออ่านว่าจำเลยทุกคนเนี่ยที่ไม่ใช่จำเลย1 2 5เนี่ยจำเลยที่1จำเลยที่2จำเลยที่5ศาลเชื่อว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไม่มีไตร่ตรองคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาศาลขอยืนตามศาลชั้นต้น17 ปี9 เดือน 10 วันใครมีข้อสงสัยไหมผมก็บอกไม่มีแล้วครับ
อือฮึ
ผมก็รับสภาพผู้ดีปล่อยหมดเลยเหลือผมเพียงคนเดียว
อือหือ
ใช่ผมคนเดียวเท่านั้นที่น้ำตาคลอเลยแบบว่าผมน้ำตาไหลเลยเย็นนั้น
ครับ
ฝนก็ตกด้วยพี่เราติดเว้ยพี่เราติดได้ไงว่าอะไรทำนองนี้ป๋าบอลปล่อยตัวไอ้หนุ่มปากดำปล่อยตัวก็คือมาเคาะลูกกงบอกเพื่อนไม่ทิ้งนะค่อยๆติดเพื่อนใจเย็นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาออกเดี๋ยวก็ถึงวันของเราแล้วผมก็อยู่มาผมทำใจได้ผมพยายามที่จะสอบชั้นเพราะเรือนจำเขาแขวนชั้นผมไว้ตั้งแต่ปี51เลย
อือฮึอือฮึ อื
มันแขวนชั้นผมเร็วเร็วมากเลยไว้ตั้งแต่51มันดองผมอยู่มัน7-8
ม
ปี
ครับ
กว่าผมจะสอบชั้นได้ผมมาได้ชั้นมาปี59 60เพิ่งขึ้นชั้นกลางแล้วก็ผมก็มาเกมผิดวินัยบ่อยครั้งเกมพฤติการหลายอย่างขึ้นซอยครั้งเดียวขึ้นผมจะขึ้นอยู่อย่างเงี้ยเวียนอยู่กับผิดวินัยบ่อยบ่อยมาก
อืม เกี่ยวกับอะไรฮะผิดวินัย
เกี่ยวกับพวกเปิดโต๊ะพนันบอล
อืม
แล้วก็ปล่อยกู้
อืม
แชร์
อือฮึ
หวยทุกอย่างเลยใช่ใช่
อ๋อ ก็จะโดนอย่างเงี้ยขึ้นไปโดนตัดชั้นขังซอย
ครับ ครับ ครับ
ลงไปขึ้นลงไปขึ้นอย่างเงี้ย
ครับแล้วก็รอบสุดท้ายขึ้นปี59ขึ้นเปิดโต๊ะพนันบอลก็มีเรื่องวินัยมันตกลงมาให้ผมขังเดี่ยวผมอะ3 เดือนแล้วก็งดเยี่ยมญาติอีก3 เดือนมันก็งดเยี่ยมญาติภายในตัวแล้วก็งด พวกจดหมายเสร็จปุ๊บผมขังได้3 เดือนผมลงมาเขาก็ท้าว่าถ้าใครท่องชินบัญชรถอยหลังพาหุงถอยหลังมหากาถอยหลังได้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะขออะไรเขาจะให้หมด
อืม โอ้โหเขาพูดแบบนี้เลยนะ
ใช่ใช่ ใช่เขาพูดแบบนี้เลยนะเจ้าหน้าที่ที่นั่นเป็นแดนควบคุมพิเศษใครๆก็กลัวเขาจับใครๆก็กลัวเขาบันทึกแต่ถ้าคนไม่ผิดเขาก็ไม่ทำอะไร
เจ้าหน้าที่นะ อืม อืม อืม
แต่สายเก๊ๆสายผิดจะต้องกลัวเขาหมดผมก็เป็นคนที่อ่านหนังสือไม่ออกด้วย
อืมนั่นน่ะดิ
อ่าใช่ใช่
มันเป็นโจทย์ที่แบบว่ายากต่อเราอ่ะมันไม่สามารถที่เราจะทำได้เลยเอาง่ายๆถูกไหม
ยากมาก ใช่ใช่ใช่ยากยากจริงๆแล้วทีนี้ผมก็ถามผมอยู่ขังเดียวมันจะมีรูมืดๆมันจะมีรูเดียวให้ผมเห็นเพื่อนข้างล่างนะตะโกนก็ไม่ได้ครับผมยาใส่ที่เขาจะตรวจกันทุกวันข้างล่างชยาสนากตาเนี่ยเขาจะตรวจทุกวันผมก็จะจำไปวันละข้อละข้อละข้อเพื่อนข้างห้องผมจะใช้นิ้วเคาะเงียวเพราะว่าเพื่อนเนี่ยถามมาว่าตรวจไอ้ข้อหนึ่งให้ฟังหน่อย
อืมอืม อืม
มันก็จะสวดให้ฟังผมก็จะมานั่งสวดไปสวดมาสวดไปสวดมา2 วันเนี่ยเราได้ละข้อนึง
อืม
พรุ่งนี้เราก็ไปข้อที่2มันนี่หมด
อืม
15 ข้อใช่ไหม
ครับ
ชินบัญชรผมท่องได้ครบ15 ข้อ
อืม
แล้วผมก็ลองมาท่องพาหงถอยหลังพอผมท่องพาหงถอยหลังได้ปุ๊บผมก็ลองไปท่องชินบัญชรพอท่องชินบัญชรได้ปุ๊บผมก็ไปท่องมหากาถอยหลัง
อืม
พอผมท่องได้ปุ๊บกำหนดผมติดขังซอยมา29 วันเหลืออีกวันเดียวหนวดเขาผมนี่เป็นฤาษีเลย
อืม
ผมนี่แบบลากไซเลย3 เดือนมันไม่ตัดผมเลยนะข้าวผมกินวันละ2
อืม
มื้อนิดๆน้ำหนักผมนี่แบบตัวผอมมากเลยอย่างคนเป็นทีบีผมถูกทรมานนะผมลงมาผมก็มาฝึกกับผู้ต้องขังทั่วไปคือมาฝึกอีก3 เดือนรอจำแนกออกแดนใหญ่
อืม
ปวดหลังนะผมโดนละคนสภาพอุ้มที่นอนด้วยแล้วก็แบบปวดหลังมันก็เดินเข้าไปแบบนี้
อืมอืม
ใช่พอผมวางที่นอนปั๊บก็เสยเข้ามาเลย
เสยเข้ามาเลยในที่นี้คือ
ก็คือเสยแทงเข้ามาเลยแบบบุกเข้ามาเลยผมก็ปัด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 เจ้าหน้าที่กระเป๋านกหวีดเข้าไป
เหล็กแทงเนี่ยนะ
ใช่
และสิ่งที่เขาแทงมานี่คือเป้าหมายเขาหวัง
ก็คอผมนี่เลยก็คือจุดก็ใช่ใช่ถ้าในภาษาในคุกคือคอในจุดตายเลยครับ
ที่คออย่างเดียวเลย